เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องจ๊ะจ๋ามารีวิวนะคะ วันนี้นะคะเปิดเดิมนะคะ เปิดช่องใหม่ๆเลยนะคะ จะพามาชมเป็นพวกอีโคคาร์กันนะคะ ลูกค้าจ๋า ใครที่สนใจแล้วกำลังมองหานะคะ Honda Brio นะคะ บอกไว้เลยว่าสภาพสวยๆเดิมๆนะคะ น่าใช้งานมาก เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว V นะคะ ใครที่สนใจและมองหา Honda Brio เพราะเป็นรถที่ค่อนข้างจะหายาก แล้วก็วัยรุ่นตามหากันเยอะมากเลยนะคะสำหรับ Brio ใครที่ต้องการไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยกับจ๊ะจ๋ามารีวิวค่ะจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอื่นๆกันนะคะว่ารถเก๋งอีโคคาร์นะคะแฮชแบ็กคันนี้น่าสนใจยังไงสำหรับลูกค้าคนไหนที่ชอบและรออยู่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะนะคะ อันดับแรกมาในส่วนของด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ สภาพใหม่ใหม่ๆเลยนะคะ ยังสวยอยู่เลย อันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นนะ เป็นรถที่ใช้งานน้อยมากนะคะ ไมล์วิ่งอยู่เพียง หกหมื่น กิโลเมตรนะคะ หกหมื่น กิโลเมตร นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ถือว่ายังเป็นการที่วิ่งใช้งานถือว่าน้อยอยู่นะคะ น้อยมากๆเลย ส่วนทะเบียนนี้นะคะ ลูกค้าจะยังไม่ได้ไปนะคะ กับตัวรถเนาะ ทะเบียนนี้รอเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพนะคะ ส่วนรายละเอียดที่มีเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะมีเป็นในส่วนของนี้นะคะ ตรงนะคะคอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงจะมีรอยถลอกนิดนึง เราต้องมีการเก็บงานนะคะ ให้ลูกค้าอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของ อ่า ล้อนะคะ ล้อก็เป็นล้อแม็ก อัลลอยจากโรงงาน จากโรงงานเลย เป็นสัญลักษณ์ Honda นะคะ ส่วนยางตัวนี้ได้เป็นยางนะคะ ที่ติดมากับตัวรถ นะ ก็ดูสภาพกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่ารถเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ผ่านการ คิว ซี เนาะ ส่วนไฟเลี้ยวนะคะ ใต้ซุ้มล้อ อันนี้ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในส่วนของ อ่า กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ ส่วนที่เปิดจับประตูก็เป็นตัวเดียวกันกับตัวรถนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย เป็นรถทรงสไตล์มินินะคะ สวยน่ารัก น่าใช้งานมากๆเลยนะ ใครที่สนใจและชื่นชอบ มันเป็นรถรถหายากแล้ว เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเข้ามาขายแล้วนะคะ ป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วเนาะ ด้านหลังติดสปอยเลอร์ให้เรียบร้อย มีดวงไฟตาที่สามให้ด้วยนะคะ จุดเด่นของเขาเลยนะคะ ของ Brio นะคะ ก็คือทรงรูปลักษณ์ด้านหลังนะคะ บอกไว้เลยว่าสวยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็เป็นไฟท้ายกลมๆแบบโดนัทนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนมีมาให้เรียบร้อย และมีกล้องมองถอยหลังให้ด้วย ซึ่งติดมากับตัวรถนะ ใครที่อยากได้และสนใจไม่ควรพลาดรถรุ่นนี้เลย ตั้งแต่นะคะจ๊ะจ๋าเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์นะคะหนึ่งปีนะคะ นี่เพิ่งเข้ามานะคะ เพิ่งเข้ามาคันเดียวและมีคันเดียวด้วยสีขาวนะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ใครอยากได้รถสเปคนี้รุ่นนี้ไม่ควรพลาด เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูภายในกันค่ะตามมาเลยค่ะ เรามาดูรายละเอียดภายในกันนะคะ ลูกค้าจ๋านะคะสำหรับรายละเอียดภายในนะคะ เป็นแผงประตูสีดำทั้งหมดเลย มีปุ่มพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปุ่มเซ็นทรัลล็อกเนาะแบบออโต้ ภายในค่อนข้างจะใหม่นะคะ รถไม่ช้ำเลยนะคะ ลูกค้ารถไม่ช้ำเลยนะ เพราะว่าเจ้าของเดิมใช้งานมือเดียว แล้วก็เป็นรถที่นะวิ่งไม่เพียง หกหมื่น กว่ากิโลเมตร เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าสตาร์ทรถให้ดูเนาะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วด้วยนะ เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านสีดำทั้งหมดเลย คอนโซลด้านหน้าใหม่ๆ ไม่มีชำรุด ไม่มีรอย ถลอกนะคะ สภาพรถไม่ช้ำจริงๆนะคะ อันนี้คือน้องจ๊ะจ๋ารีวิวสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็คือสภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะ รอเก็บงาน รอเก็บรายละเอียดแค่นั้นเอง ก็คือมีรอยที่ต้องได้แก้ไขนะคะ นิดนึง แต่รับรองว่าเรื่องเครื่องยนต์นะคะ ยังขับนิ่งยังใช้ดีอยู่เนาะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะเดิมๆจากโรงงาน สภาพไม่ช้ำ ไม่ขาด ไม่รุ่ยนะ ซึ่งบ่งบอกไว้เลยว่ารถคันนี้ใช้งานมือเดียวจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะไม่ช้ำเลย ไม่มีรอยอ่า บอกอ่าไม่มีรอยที่จะ เห็นรอยขาดรอยรุ่ยเลยนะคะ อันนี้คือสภาพรถเข้ามาใหม่ๆเนาะ ภายในค่อนข้างกว้างนะคะ ก็นั่งได้สามคนถือว่าโอเคเลย ตอบโจทย์ได้พอสมควร เพราะว่าเป็นรถนะคะแฮชแบ็กซึ่งราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เป็นรถที่หายากแล้วด้วยนะคะ บอกไว้เลยว่านานๆนะคะ เข้ามาทีนึงใครที่เห็นแล้วก็ชื่นชอบอยากเป็นเจ้าของก็ไม่ไม่ควรพลาดนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูในส่วนของอ่าประตูที่ห้านะคะ หรือว่าประ อ่าประตูด้านหลังนั่นเองนะ อ่ะขออภัยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อันนี้คือประตูนะคะ ด้านหลังที่น้องจ๊ะจ๋าได้เปิดแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็อ่าต้องเปิดมาจากภายอ่าภายในนะคะ ตรงด้านฝั่งคนขับเนาะ ส่วนนะคะ ประตูที่ห้าของรถคันนี้คือนะ มีช่องเก็บสัมภาระนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ก็บอกตามความจริงเลยก็อ่าค่อนข้างจะแคบนิดนึง แต่ว่าสูงนะคะ แคบแต่สูงสามารถเก็บสัมภาระได้อยู่นะคะ พวกรองเท้ากระเป๋าเดินทางนะคะ ถือว่ายังพอใช้ได้อยู่สำหรับคนที่เดินทางในเมืองนะคะ ไม่ได้เดินทางไกลนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สภาพรถเดิมๆแน่นอนไม่เคยผ่านการชนนะคะ สังเกตจากอ่านะคะ รอยน็อตไม่มีรอยขันรอยคลายนะ ทุกอย่างอยู่ที่เดิมทั้งหมดเลยน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับค่ะ น้องจ๊ะจ๋าพยายามแพนกล้องให้ดูนะคะ สภาพรถคันนี้เดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำเนาะ รอยเม็ดอาร์คทุกเม็ดยังอยู่นะคะ ลูกค้านะคะ รอยเม็ดอาร์คทุกเม็ดยังอยู่ที่เดิม สภาพรถสวยจริงๆนะคะ พร้อมใช้งานมาก ใครที่สนใจไม่ควรพลาดนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูในส่วนของเข็มไมล์นะคะ แล้วก็รายละเอียดในส่วนของ เอ่อ นะคะ อ่ะ อีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับภายในนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ค่อนข้างใหม่จริงๆค่ะลูกค้านะ ใครที่สนใจไม่ควรพลาดเลย ใหม่สวยจริงๆ เดิมทั้งคันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครอยากมาเห็นรถตัวจริงนะคะ รีบมาเลยที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าได้เลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของเข็มไมล์แล้วก็ห้องเครื่องกันค่ะ อ่า เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะสตาร์ทเข็มไมล์ให้ดูเลยนะคะ ว่าไมล์คันนี้เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมหรือไม่นะคะ อ่า กล้องสั่นก็ขออภัยนิดนึงนะคะ ไมล์คันนี้ สี่หมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ ที่ต้นคลิปน้องจ๋าพูดผิดนะคะ ต้องขออภัยด้วย อันนี้คือสภาพไมล์แท้นะคะ ไมล์เดิมนะคะ อันนี้น้องจ๊ะจ๋าให้ดูนะคะ ความจริงเลย ก็กล้องจะสั่นนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า อ่า ใช้การรีวิวนะคะ อ่า สดๆเรียวๆเลย ไม่มีการ ตัดต่อนะคะ มาชมในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ เครื่องยนต์ค่อนข้างแห้งนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องและเครื่องไม่สั่นนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยจากโรงงานทุกอย่างไม่มีรอยขันรอยขยับนะคะ รอยเม็ดอาร์คยังอยู่ที่เดิมนะคะ ฝาน็อตกระโปรงไม่มีรอยขยับค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบในตัวของ Brio นะคะ บอกไว้เลยว่ารถคันนี้เดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผิดหวังแน่นอน ใครเห็นนะคะ ก็รีบๆเลย เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องที่จ๊ะจ๋าเพิ่งเปิดเข้ามาใหม่นะคะ เพิ่งเปิดรีวิวจะเป็นพวก อีโคคาร์โดยเฉพาะเลยนะคะ จะพร้อมเสิร์ฟลูกค้าทุกท่านนะคะ ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอ่าจ๊ะจ๋ารีวิวนะคะ ช่องนี้ด้วยนะคะ มีสองช่องนะคะ ช่องแรกจะเป็นจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด เอ นะคะ จะรีวิวเป็นรถกระบะนะคะ ส่วนช่องนี้จะเป็นในส่วนของการรีวิวรถอีโคคาร์โดยเฉพาะ และก็รวมรถที่ราคาถูกในช่องนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ สวัสดีค่ะ